สวัสดีครับนักศึกษานะครับ วันนี้ก็ เป็นวิชาที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นวิชา ทักษะการเรียนรู้นะครับ ผมนายอภิวัฒน์อัมพาศักดิ์ครับ ครูกศน.ตำบลห้วยกะปิ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 การจัดการความรู้เรียกตัวย่อว่าอะไรกอไก่ MK ขอไข่ LO คอควาย KM งองู QA คำตอบนะครับ ย่อ KM นะครับ ย่อมาจากคำว่า knowledge management นะครับ ข้อที่2นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าข้อใดถูกต้องมากที่สุด กอไก่ การจัดการความรู้หากไม่ทำจะไม่รู้ การจัดการความรู้ถือเป็นเป้าหมายของการทำงาน การจัดการความรู้ คือการจัดการความรู้ของผู้เชี่ยวชาญ การจัดการความรู้คือการจัดการความรู้ที่มีในเอกสารตำรา มาจัดให้เป็นระบบ ส่วนคำตอบนะครับคือ ข้อกอไก่ครับ การจัดการความรู้หากไม่ทำเราจะไม่รู้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่า มันควรที่จะเป็นแบบไหนนะครับ เลยต้องทำก่อน ถึงจะได้รู้นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 3 ขั้นสูงสุดของการเรียนรู้คืออะไรกอไก่ปัญญา ขอไข่ข้อมูล คอควายความรู้ งองู สารสนเทศ คิดว่าข้อไหนครับ คำตอบนะครับ คำตอบคือปัญญาครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วนะครับ มันจะเกิดปัญญาครับ ที่ได้จากข้อมูลความรู้แล้วก็สารสนเทศนะครับ ก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ขั้นต่ำสุด ของการเรียนรู้คืออะไรกอไก่ปัญญา ขอไข่ข้อมูล คอควาย ความรู้ งองู สารสนเทศ คำตอบนะครับ คำตอบคือข้อมูลครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราไปหาเนี่ย มันเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้มาจัดเรียง นะครับ ยังไม่ได้มาค้นคว้า ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่คือข้อมูลที่เป็นขั้นต่ำสุด นะครับ ของการเรียนรู้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่5ครับ ขั้นของความรู้เรียกชื่อว่าอะไร กอไก่พีระมิดความรู้ขอไข่ขั้นตอนความรู้คอควายสามเหลี่ยมความรู้ งองูกรวยแห่งประสบการณ์ ข้อต่อไปนะครับเป็นคำตอบนะ คำตอบคือพีระมิดความรู้นะครับเพราะว่า เราต้องมีข้อมูลก่อนนะครับมาเรียงระบบสารสนเทศนะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะที่มันมีต่อไปสุดท้ายก็คือปัญญาเนี่ย ที่เป็นขั้นสูงสุดนะครับ ของการจัดการความรู้นะครับข้อ6ครับข้อต่อไปนะ ชุมชนนักปฏิบัติ COP คืออะไร กอไก่การจัดการความรู้ขอไข่เป้าหมายของการจัดการความรู้คอควายวิธีการหนึ่งของการจัดการความรู้งองูแนวปฏิบัติของการจัดการความรู้ คำตอบนะครับข้อนี้คือ คอควายครับ วิธีการหนึ่งของการจัดการความรู้นะครับ แน่นอนครับการที่เรามีหลายๆคนมาเป็นชุมชนเนี่ย เขาก็มาปฏิบัติกันนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดความรู้ขึ้นมานะครับต่อไปนะครับ ข้อที่7รูปแบบการจัดการความรู้ตามโมเดลปลาทูส่วนท้องปลาหมายถึงอะไรกอไก่การกำหนดเป้าหมายขอไข่การจัดเก็บเป็นคลังความรู้คอควายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งองู ความรู้ที่ชัดแจ้ง คำตอบนะครับคำตอบคือคอควายครับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่8แล้วนะครับ การจัดการความรู้ด้วยตนเองกับชุมชนแห่งการเรียนรู้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรกอไก่เกี่ยวข้องกัน เพราะการจัดการความรู้ในบุคคลหลายๆคนรวมกันเป็นชุมชนเรียกว่าเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ขอไข่เกี่ยวข้องกันเพราะการจัดการความรู้ให้กับตนเองก็เหมือนกับการจัดการความรู้ให้ชุมชนด้วยคอควายไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะการจัดการความรู้ด้วยตนเองเป็นปัจเจกบุคคลส่วนชุมชนแห่งการเรียนรู้นั้นเป็นเรื่องของชุมชน งองูไม่เกี่ยวข้องกันเพราะชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้เฉพาะกลุ่ม คำตอบนะครับ คำตอบคือกอไก่นะครับเกี่ยวข้องกันครับเพราะว่าการจัดการเรียนรู้ในบุคคลหลายๆคนรวมกันเนี่ยเป็นชุมชนก็จะเรียกว่าเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ครับ ข้อต่อไปครับ ข้อ9นะครับโมเดลอะไรที่นำมาใช้จัดการความรู้ กอไก่โมเดลปลาทูและปลาสลิด ขอไข่โมเดลปลาทูและปลากระดีขอควายโมเดลปลาบูและ ปลาบึก งองูโมเดลปลาทูและปลาตะเพียนคำตอบนะครับ คำตอบคืององูครับโมเดลปลาทูและปลาตะเพียนนะครับนักศึกษาสามารถ ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่าโมเดลปลาทูและปลาตะเพียนเข้าไปใน Google นะครับ ก็จะได้คำตอบที่ ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 10 ข้อใดเรียงลำดับได้ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับความรู้นะครับ กอไก่ do use want finish ขอไข่ understand principle pattern concept คอควาย data information knowledge wisdom งองู dogma computer internet intelligence คำตอบนะครับ คำตอบคือคอควายครับ data คือข้อมูลนะครับ information คือสารสนเทศ knowledge คือความรู้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายคือปัญญา ข้อ 11 ครับ ความรู้ที่บันทึกไว้ในฐานข้อมูลเอกสารสื่อสิ่งพิมพ์ คือข้อใดกอไก่ tacit knowledge ขอไข่ explicit knowledge คอควาย information knowledge งองู external knowledge คำตอบนะครับ คำตอบคือ information knowledge นะครับ เพราะว่ามันได้มาจาก สารสนเทศต่างๆนะครับ พวกเอกสารพวกสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นความรู้ที่บันทึกไว้แล้วนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 12 การจัดการความรู้มาจากคำว่า information technology knowledge management information management knowledge information นะครับคำตอบนะครับ ข้อนี้นะครับคือขอไข่ครับ ย่อมาจาก knowledge management นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ ถ้าทำแล้วนะครับ มันจะไปย้อนบทความมันจะไปย้อนข้อ ซึ่งมาจากข้อที่1นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ หมดไปแล้วนะครับ วิชาทักษะการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการจัดการความรู้นะครับ แล้วเราจะได้พบกันครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ